มีหนุ่มลาวคนหนึ่งกำลังเป็นกระแสทางโซเชียล ได้มีการโพสต์เตือนทุกท่านที่ใช้บริการหมอชิตสอง ตอนนี้มีแท็กซี่เถื่อนและก็มิจฉาชีพเยอะมากๆนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กำลังเป็นกระแสทางโซเชียลมีคนกดแชร์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แชร์ แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากๆนะครับ มาจากหนุ่มลาวคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้มีการทำคลิปโพสต์ลงเตือน ทุกท่านโดยเฉพาะคนลาวที่ ใช้บริการที่หมอชิตสองต้องระวังเรื่องแท็กซี่เถื่อน แล้วก็มิจฉาชีพเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังคลิปนี้นะฮะทุกคน
มีเรื่องมาเตือนเนาะคนลาวหลายคนที่มาเฮ็ดเวียกในไทยเนาะผู้ใดที่กลับบ้านอีหยังทั้งหลายเนาะเฮามาใช้บริการหมอชิตสองกับสถานีทางหมอชิตนั่นแหละเนาะมิจฉาชีพหลายทุกคนป้านี่ผู้หมู่ผู้ที่นั่งข้างๆเราก็โดนมาก่อนเนาะถูกมีดเขาจี้เอาเนาะแล้วก็ตอนลงรถนั่นแหละ อันตรายหลายๆเนาะทุกคนเนาะข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาปล่อยให้มิจฉาชีพเข้ามาได้จั่งใดเฮาไปแบบหมอชิตทุกอาทิตย์ก็เลยฮู้การเคลื่อนไหวอิหยังทั้งหลายของเขาเนาะข้อยก็พยายามบอกเตือนคนลาวหรือว่าลูกค้าที่ไปรับ เอ็ม โอ ยู มาแต่ละเทื่อเนาะระมัดระวังตอนสิกลับเนาะถ้ารถที่ถูกกฎหมายเขาจะมาจอดเรียงคิวกันอยู่แบบนี้เนาะนี่จอดเรียงคิวกันเต็มแต่ว่าถ้ารถที่ผิดกฎหมายมันจะอยู่ทางนอกของหมอชิตเนาะทุกคนเขาจะอ้อยให้เฮาไปขึ้นรถทางนอกตอนลมกันเป็นอีกราคาหนึ่งเมื่อเฮาไปขึ้นรถแล้วมันเป็นอีกราคาหนึ่งโอ้โหอันตรายถึงขั้นชีวิตเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะหลอกเอาแต่คนที่มาแต่แถวนอกๆเนาะพายกระเป๋าแบบบ่ฮู้จักอีหยังเข้ามาในตัวเมืองเข้ามาในกรุงเทพเนาะเขาก็อาจจะหลอกง่าย
นี่แหละครับทุกคนนี่กำลังเป็นกระแสสำหรับคลิปคลิปนี้มีคนกดแชร์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แชร์ แล้วก็มีทั้งไทยและลาวเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับ หลายคอมเมนต์นะครับตามที่ผมไปอ่านดูในคอมเมนต์เนี่ย ทั้งคนไทยก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน นะครับเคยโดนเหมือนกัน นะครับแล้วก็คนลาวหลายๆคนก็มีการแชร์แชร์กัน ประเด็นเรื่องนี้นะครับทุกคน เรื่องแท็กซี่เถื่อนหรือว่ามาเฟียอะไรก็แล้วแต่นะครับ มิจฉาชีพอะไรต่างๆเนี่ย ในหมอชิตสองมันก็เป็นข่าวในประเทศไทยเนาะก็มีการนำเสนอมีการแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ไทยก็พยายามปราบปรามนะครับทุกคน อ่าอย่างหนุ่มลาวคนนี้เนี่ยที่โดนเนี่ยนะครับอ่า ก็คือโดนจี้นะครับก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับเขาให้โทรไปแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง คุยกับแท็กซี่เนี่ยคุยกันราคาหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นแท็กซี่นะครับ พอขึ้นไปแล้วเป็นอีกราคาหนึ่ง ในเมื่อจะไม่จ่ายในราคาที่แท็กซี่ต้องการนะครับ มันก็ต้องมีการข่มขู่กันบ้างนะครับ อ่า ทุกคนถ้าไปใช้บริการหมอชิตนะครับ สำหรับผมเนี่ย เมื่อก่อนผมเคยนั่งนะครับที่หมอชิตนะครับ แต่ว่าผมก็มีวิธีก็คือว่า ผมจะเดินออกจากหมอชิตแล้วก็ไปนั่งนะครับ ออกไปห่างๆนะครับ ห่างๆไป ผมจะไม่นั่งอยู่ในสถานีหมอชิตที่มีคนเดินมาบอกว่านั่งของพี่ไหมนั่งของพี่ไหมราคาเท่านี้เอง พอขึ้นไปนะครับหลายๆคนที่ไปคอมเมนต์มันก็อาจจะไม่ใช่ราคานั้น สมมติว่าตกลงกันว่า สองร้อยห้าสิบ อ่า พอขึ้นไปเขาบอกว่า สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วกระเป๋าเสื้อผ้าเราเต็มรถแท็กซี่อยู่นะครับ เราจะไปลงถ้าไม่โอเคราคาที่เขาต้องการแล้วเราไปลงมันก็ยังไงอ่ะ มันก็ต้องจำเป็น แต่บางคนที่ไม่มีเงินเนี่ยคือมันจะมีปัญหากับแท็กซี่นะครับ เพราะว่าแท็กซี่อันนี้คือผมไม่ได้ไปเหมารวมนะ แท็กซี่ดีๆทำอาชีพสุจริตก็มี แต่แท็กซี่เถื่อนคือมันเยอะจริงๆ วินมอไซค์ยิ่งแสบนะครับ อันนี้คือไม่เหมารวมนะ อันนี้พูดให้ฟังว่าจุดมืดมันมีนะครับ เจ้าหน้าที่ไทยเขาก็พยายามที่จะปราบปรามตลอดเวลา แต่มันก็ไม่หมดไปนะฮะ โดยเฉพาะแถวหมอชิตนะครับ ยิ่งตอนนี้ครับใกล้จะสงกรานต์นะครับ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังกันนะฮะทุกคนระมัดระวังกัน อะไรมันไม่เหมาะสมนะฮะ ราคาถ้าตกลงกันแล้วนะครับ อ่า ก็ต้องมั่นใจก่อนนะค่อยขึ้นนะครับทุกคน เพราะแท็กซี่ทุกวันนี้มันเยอะนะครับ ทุกคนเยอะ แท็กซี่ป้ายทะเบียนปลอมยังมีเลยนะครับ ที่เมืองไทยนะครับ อ่า มันอันตรายได้นะฮะทุกคน อันนี้คือจุดหนึ่งที่ทำให้สังคมสื่อในประเทศไทยก็มีการนำเสนอหลายๆครั้ง ผู้โดยสาร แล้วก็อะไรนะ สน.ประชาชื่น บุกจับแท็กซี่ไม่รับคนไทย อ่า จะรับตั้งแต่ต่างด้าวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถูกจับนะครับ เนื่องจากว่าต่างด้าวหรือต่างชาติที่หมอชิตเนี่ยคือราคามันพูดได้ไงนะครับ อ่า ถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะคิดตามมิเตอร์อะไรเงี้ย คนไทยก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยใช่ไหม ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดแม้กระทั่งคนไทยเองยังโดนเลยนะครับ มาจากหนองคายมาจากอุบลมาจากต่างจังหวัดของไทยในเขตภาคอีสานหรือจังหวัดอื่นๆ มาลงที่หมอชิตนะครับ บางคนก็โดนนะ อ่า โดนแท็กซี่กลุ่มนี้เนี่ยข่มขู่นะครับ คนเข้ากรุงเทพใหม่ๆนึกออกไหมครับ กรุงเทพครั้งแรกอ่ะ คือมันไม่รู้อะไรอ่ะ คือมันรู้แต่ว่าเออญาติให้ไปหาที่ซอยนั้น เขตพื้นที่นั้นจังหวัดไออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อ่า บางคนลงหมอชิตจะไปลงสำโรง แท็กซี่ก็พาไปบอกว่าห้าร้อย อ่า บางคนก็สามร้อยนะครับ นี่คือสาเหตุนะฮะทุกคนที่ต้องมีการแจ้งเตือนกันนะครับ อ่ามันก็จะมีจุดดีจุดไม่ดีหลายๆประเทศก็เหมือนกันนะครับทุกคนในประเทศลาวก็เช่นกันอ่าประเทศลาวนี่ขึ้นสามล้อเห็นไหมแท็กซี่เอาคนไทยไปเที่ยวลาวสามล้อนะครับ อ่าเจ็ดแปดร้อยบาทก็มีนะครับเห็นไหมเป็นกระแสแต่คนไทยเขาไม่ยอม เขาต้องถ่ายคลิปต้องประจานเป็นกระแสทางโซเชียลช่วงหนึ่งเห็นไหมที่เวียงจันทร์อันนี้ก็เหมือนกันคนลาวเห็นไหมโดนจี้นะครับนั่งหงอยเลยอ่าเงินหมดนะครับก็ต้องไปนู่นละสน.ประชาชื่นเพราะว่ามันติดใกล้ๆกับหมอชิตสองนะฮะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับอ่าเตือนสังคมใครที่ไปใช้บริการอ่าที่หมอชิตสองนะครับก็ต้องดูอย่างผมเนี่ยผมจะมีวิธีหนึ่งเคล็ดลับผมคือเวลาที่ผมไปใช้บริการตรงนั้นหรือจะไปขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีผมมีวิธีของผมคืออันนี้คือเทคนิคผมนะคือผมจะไม่แต่งตัวใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อเหมือนคนมาจากที่อื่นนะผมใส่กางเกงกีฬาขาสั้นเลยนะครับผมถึงขั้นต้องทำแบบนั้นนะบางครั้งบางทีผมไปหนองคายใช่ไหมครับอ่าพอนั่งรถทัวร์ที่หนองคายมาที่หมอชิตสองพอมาถึงหมอชิตปุ๊บผมก็เข้าไปห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดเหมือนเราอยู่ในเขตพื้นที่นี้เองเวลาคนที่มันจะมาหลอกเราอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็คงจะหาคนที่มาจากที่อื่นนั่นแหละต่างจังหวัดผมก็ใส่เสื้อชุดกีฬาเตะตะกร้ออะไรเงี้ยที่ไหนได้นะครับกระเป๋าเต็มนะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะเซฟตัวเองนะฮะทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะฮะทุกคนไม่ใช่ว่าคุณลงจากรถโอ้โหใส่นาฬิกาใส่หูสร้อยแหวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่ล่อตาล่อใจสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะอันนี้ฝากเตือนทุกท่านนะครับอ่าไม่ได้เหมารวมแท็กซี่ทุกพี่ๆแท็กซี่เขาคนดีๆก็มีสุจริตก็มีนะฮะพี่วินมอไซค์ก็เช่นกันนะครับโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ